สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกาแฟที่อืมอาจจะเรียกได้ว่าแพงที่สุดในโลกแก้วหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งถ้าจะเล่าเรื่องนี้ให้เห็นภาพจริง ๆ เนี่ย เราคงต้องเริ่มจากสถานที่สองแห่งที่มันแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย
ใช่ครับ ที่แรกนี่คือภาพของโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวเลย
ค่ะ
อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งมาลดีฟหรือดูไบก็ได้ มีบาริสต้าในชุดที่แบบเนียบมากกำลังค่อยๆ รินกาแฟสีอำพันลงในแก้วคริสตัลอย่างช้าๆ แล้วก็เสิร์ฟให้แขกคนสำคัญ ราคากาแฟแก้วนั้นนั่นแหละครับ อาจจะสูงถึง สองพัน บาท
โห สองพัน บาทเลยเหรอคะสำหรับกาแฟแค่แก้วเดียว แล้วอีกที่หนึ่งล่ะคะ
อีกที่หนึ่งนี่คนละเรื่องเลยครับ เป็นภาพผืนป่ายามเช้าที่สามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงราย มีไอหมอกจางๆลอยอยู่เหนือยอดไม้เลย แล้วก็มีควานช้างคนหนึ่งกำลังเดินตามเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีของเขาไปแบบใจเย็นๆครับ เขาไม่ได้รออะไรเลยนะครับ นอกจากรอให้ช้างของเขาเอ่อขับถ่ายออกมา
เดี๋ยวสิคะสองภาพนี้มันมันจะมาเกี่ยวกันได้ยังไงคะ โรงแรมหรูกับเอ่อกองมูลช้างเนี่ยนะ
เกี่ยวกันโดยตรงเลยครับ เพราะว่ากาแฟราคา สองพัน บาทแก้วนั้นน่ะ มีจุดเริ่มต้นมาจากกองมูลช้างกองนั้นเลย
จริงเหรอคะ
จริงครับ กาแฟตัวนี้มีชื่อว่า Black Ivory Coffee หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่ากาแฟขี้ช้าง
กาแฟขี้ช้าง
ใช่ครับ เป็นกาแฟสัญชาติไทยนี่แหละ แต่ราคาต่อกิโลกรัมเนี่ยพุ่งไปถึง หกถึงเจ็ดหมื่นบาทเลยทีเดียว
โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะ คือมันเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะว่าอะไรกันที่เปลี่ยนของที่คนส่วนใหญ่แบบ มองว่าไร้ค่าที่สุด สกปรกที่สุด ให้กลายเป็นของเหลวล้ำค่าที่คนทั่วโลก ยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อที่จะได้ลองชิมสักครั้ง มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ความแปลกแน่ ๆ เลยค่ะ
มันคือวิสัยทัศน์ของผู้ชายคนหนึ่งครับ ชายชาวแคนาดา ชื่อเบลกดินกิน คือเขาใช้เวลาหลายปีเลยนะ ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมาก จนไปเจอความลับที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการทางธรรมชาติที่เรียบง่ายที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป
อะไรเหรอคะ
ก็คือระบบย่อยอาหารของช้างนี่แหละครับ
ในท้องช้างเนี่ยนะคะ มันทำงานยังไงกันแน่คะนึกภาพไม่ออกเลยว่า ในนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเมล็ดกาแฟได้
เขาค้นพบว่าปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่ทำให้กาแฟมีรสขมบาดลิ้น มันคือสารประกอบประเภทโปรตีนที่อยู่ในเมล็ดกาแฟ
อ๋อ โปรตีนเหรอคะ
ใช่ครับ ทีนี้พอช้างกินผลเชอร์รี่กาแฟอาราบิก้าเข้าไปพร้อมกับอาหารอื่น ๆ ของมัน ห้องทดลองที่มีชีวิตก็เริ่มทำงานทันที
อ๋อ แสดงว่าตัวการของความขมจริง ๆ คือโปรตีนนี่เอง นึกว่าเป็นคาเฟอีน หรือเป็นคุณสมบัติของกาแฟโดยตรงซะอีก
โปรตีนคือตัวหลักเลยครับ แล้วในกระเพาะของช้างซึ่งเป็นสัตว์กินพืชนะครับ จะมีเอนไซม์ตามธรรมชาติที่เก่งเรื่องการย่อยสลายโปรตีนในพืชอยู่แล้ว เอนไซม์พวกนี้ก็จะเข้าไปจัดการกับโปรตีนตัวร้ายในเมล็ดกาแฟอย่างช้าๆ ค่อยๆ สลายมันออกไปจนจนเกือบหมดเลย
เหมือนเป็นการล้างรสชาติที่ไม่ต้องการออกไปโดยใช้วิธีทางธรรมชาติล้วนๆเลยสินะคะ แล้วกระบวนการนี้มันใช้เวลานานแค่ไหนคะ กว่าเมล็ดกาแฟจะเดินทางผ่านระบบย่อยอาหารของช้างออกมา
การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาตั้งแต่ สิบสอง ไปจนถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
โอ้โห
หรือประมาณ หนึ่งถึงสาม วันเต็ม ๆ เลยครับ และในช่วงเวลานี้เองที่ความมหัศจรรย์อย่างที่สองเกิดขึ้น
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับคร้อมเมล็ดกาแฟมันไม่ได้อยู่เฉยๆ มันจะคลุกเคล้าหมักบ่มไปกับอาหารอื่น ๆ ที่ช้างกินเข้าไป ทั้งกล้วย อ้อย หญ้า หรือแม้แต่สมุนไพรต่างๆ ในป่า
เดี๋ยวนะคะ คือกลิ่นของอาหารพวกนั้นมันซึมเข้าไปในเมล็ดกาแฟได้จริงๆเหรอคะ นึกว่าเปลือกของเมล็ดกาแฟมันจะแข็งมากๆซะอีก ไม่น่าจะดูดซับอะไรเข้าไปได้ง่าย
ได้ครับ อาจจะไม่ใช่การดูดซึมเข้าไปถึงแกนกลางนะ แต่เป็นการหมักบ่มที่ผิวแล้วก็ชั้นนอกของเมล็ด เหมือนเราเอาไม้ไปบ่มในถังวิสกี้อย่างนั้นเลย
ๆ อ๋อ
กลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของพืชพันธุ์เหล่านั้นจะค่อยๆ ซึมซาบเข้าไปในเมล็ดกาแฟทำให้เกิดกลิ่นรสที่ซับซ้อน นุ่มนวล และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบที่ไม่มีเครื่องจักรที่ไหนในโลกเลียนแบบได้เลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าเทราหรือรสชาติจากพื้นดินและธรรมชาติอย่างแท้จริง
หูฟังดูแล้วมันแบบเป็นการผสมผสานกันระหว่างวิทยาศาสตร์ชีวภาพกับศิลปะแห่งธรรมชาติเลยนะ แต่ว่ากระบวนการที่มหัศจรรย์ที่สุดอาจจะเกิดขึ้นในท้องช้าง แต่พอพอมันออกมาแล้วนี่สิคะ งานหนักของจริงเพิ่งจะเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และนี่คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ราคามันสูงลิบหลิวขนาดนี้ เพราะหลังจากที่เราเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแล้วเนี่ย ฉากต่อไปของเรื่องราวนี้คือการทำงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและความอดทน ของพี่ๆควานช้างและครอบครัวของพวกเขาเลย
นึกภาพตามเลยค่ะ คือต้องเดินตามช้างทั้งวัน รออย่างใจเย็น แล้วพอถึงเวลาก็ต้องลงมือคุ้ยหาสมบัติสีดำที่ซ่อนอยู่ในกองมูลนั้นด้วยมือ มันไม่ใช่งานที่น่าพิสมัยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคืองานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความอดทนสูงมากในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเดินตามเก็บให้เร็วที่สุดเพื่อรักษาความสดใหม่ การแยกเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์ออกมาจากกองมูลด้วยมือเปล่าทีละเม็ดเม็ด
ทีละเม็ดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วจากนั้นต้องนำไปล้างทำความสะอาดอีกหลายต่อหลายครั้งจนแน่ใจว่าสะอาดจริง ๆ แล้วจึงนำไปตากบนแคร่ไม้ไผ่ในที่ร่มที่มีลมโกรก ไม่ใช่ตากกลางแดดจ้านะครับ เพื่อให้มันค่อยๆ แห้งอย่างช้า
ทุกขั้นตอนคือทำด้วยมือทั้งหมด
ๆ ทั้งหมดเลยครับ
ฟังดูเป็นงานที่หนักและใช้เวลามากเลยนะคะ แค่ตามเก็บล้างก็น่าจะเหนื่อยแล้ว แล้วมันต้องใช้ผลเชอรี่กาแฟเยอะขนาดไหนคะ กว่าจะได้กาแฟที่เราดื่มกันสักกิโลกรัมหนึ่ง คิดว่ามันต้องมีที่สูญหายหรือเสียหายไประหว่างทางเยอะแน่
เยอะมากครับ นี่คือตัวเลขที่น่าตกใจเลยนะ คือเพื่อให้ได้เมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์พร้อมนำไปคั่วเพียง หนึ่ง กิโลกรัม ช้างจะต้องกินผลเชอรี่กาแฟเข้าไปมากถึง สามสิบสาม กิโลกรัมครับ
โห สามสิบสามต่อหนึ่งเลยเหรอคะ แล้วแล้วมันหายไปไหนหมดคะอีก สามสิบสอง กิโลกรัมนั่น
ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะแตกละเอียดไปในระหว่างที่ช้างเคี้ยว
อ๋อ จริงด้วย
ต้องไม่ลืมว่าฟันกรามของช้างใหญ่และแข็งแรงมาก เมล็ดกาแฟส่วนใหญ่จึงทนแรงบดไม่ไหว อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะสูญหายไประหว่างที่ช้างเดิน หรือจมหายไปในพงหญ้าตอนที่ควานตามเก็บไม่เจอ
อืม
ด้วยอัตราส่วนที่สูญเสียไปเยอะขนาดนี้ ประกอบกับกระบวนการเก็บและล้างที่ต้องใช้แรงงานคนมหาศาลทำให้ในแต่ละปีเนี่ย Black Ivory Coffee สามารถผลิตกาแฟได้ในปริมาณที่จำกัดมาก ๆ ครับ
แค่ไหนคะ
คือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อปีเท่านั้นเอง
ร้อยห้าสิบ กิโลสำหรับทั้งโลกนะคะ
ครับสำหรับทั้งโลก
พอได้ยินตัวเลขนี้แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นของหายากและมีราคาสูงขนาดนี้ แต่พอพูดถึงกาแฟจากสัตว์นะคะ มีอีกประเด็นที่หลายคนรวมถึงตัวดิฉันด้วยอดกังวลไม่ได้ นั่นคือเรื่องสวัสดิภาพของสัตว์ ภาพจำเรื่องกาแฟขี้ชะมดที่มีข่าวการกักขัง ทรมานชะมดในกรงแคบๆ แล้วบังคับให้มันกินแต่กาแฟ มันลอยขึ้นมาทันทีเลย แล้วกรณีของกาแฟขี้ช้างนี่มันต่างกันยังไงคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และเป็นสิ่งที่ Blake Dinkin ผู้ก่อตั้งเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลย โมเดลธุรกิจของ Black Ivory Coffee แตกต่างจากกาแฟขี้ชะมดโดยสิ้นเชิงครับ
ต่างกันยังไงคะ
เพราะฐานการผลิตของเขาไม่ได้เป็นฟาร์มเชิงพาณิชย์ แต่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมูลนิธิ Golden Triangle Asian Elephant
อ๋อ
ซึ่งเป็นบ้านของช้างที่ได้รับการช่วยเหลือมาจากการเร่ร่อนในเมืองใหญ่ หรือช้างที่ปลดระวางจากการทำงานหนักในอดีตครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าช้างพวกนี้ไม่ได้ถูกเลี้ยงมาเพื่อผลิตกาแฟโดยเฉพาะ แต่เป็นช้างที่มูลนิธิเขาช่วยเหลือมาดูแลอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ ช้างที่นี่ใช้ชีวิตอย่างอิสระตามธรรมชาติในพื้นที่ของมูลนิธิ ไม่ได้ถูกขังกรง ไม่ได้ถูกล่ามโซ่ ไม่มีการบังคับใด ๆ ทั้งสิ้น
ค่ะ
ผลเชอรี่กาแฟที่พวกมันกิน จะถูกนำไปผสมกับอาหารมื้อปกติที่พวกมันชอบอยู่แล้ว เช่นกล้วย อ้อย หรือรำข้าว
เป็นเหมือนของว่าง
ใช่ครับ เป็นเหมือนอาหารเสริมหรือของว่างสำหรับพวกมันเท่านั้น ไม่ใช่การบังคับกรอกปากเพื่อให้ได้ผลผลิต ที่สำคัญคือมีการตรวจสุขภาพช้างโดยสัตวแพทย์เป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าคาเฟอีนในกาแฟได้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกมันเลย
พอได้ฟังแบบนี้เราก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่เป็นการสร้างคุณค่าคืนให้กับสัตว์ด้วย แล้วในส่วนของคนล่ะคะ ชุมชนหรือควานช้างเขาได้อะไรจากโมเดลนี้บ้าง
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ เพราะมันคือโมเดลที่สร้างประโยชน์ร่วมกันทั้ง สาม ฝ่าย หรือที่เรียกว่า win-win solution
ค่ะ
รายได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั้งหมดจะถูกมอบกลับคืนให้กับมูลนิธิ เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลช้าง ทั้งค่าอาหาร ค่ายา และการจ้างสัตวแพทย์มาดูแล
เหมือนกับว่ายิ่งกาแฟขายดีช้างก็ยิ่งมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามไปด้วย
ใช่เลยครับ และนอกจากช้างแล้ว ครอบครัวของควานช้างก็ได้ประโยชน์โดยตรงด้วย
อืม
พวกเขาจะได้รับค่าตอบแทนจากการเก็บเมล็ดกาแฟในอัตราที่ค่อนข้างสูง ซึ่งสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำทั่วไปในพื้นที่ทำให้พวกเขามีรายได้เสริมที่มั่นคง สามารถดูแลครอบครัวแล้วก็ส่งลูกๆเรียนหนังสือได้
ดีจังเลย
เป็นการสร้างระบบนิเวศที่มนุษย์ สัตว์ และธุรกิจสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนและเกื้อกูลกันจริง ๆ
โอเค พอเราได้เมล็ดกาแฟที่ทั้งหายาก ผ่านกระบวนการที่ไม่เหมือนใคร แถมเบื้องหลังยังเป็นการช่วยเหลือช้างกับชุมชนอีก คิดว่าวิธีการชงมันก็คงจะธรรมดาไม่ได้แน่
ไม่ธรรมดาเลยครับ ประสบการณ์การดื่ม Black Ivory Coffee เนี่ย มันถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนพิธีกรรมอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่การชงกาแฟทั่วไป ในโรงแรมหรูที่เสิร์ฟกาแฟชนิดนี้นะครับ เขามักจะนำเสนอด้วยวิธีการชงแบบไซฟอน
อ๋อ เคยเห็นค่ะ ที่เป็นเครื่องชงแก้วใส ๆ ดูเหมือนอุปกรณ์ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์เลย มีโถแก้วสองใบซ้อนกัน และมีตะเกียงไฟแอลกอฮอล์อยู่ข้างล่าง ดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ครับ การชงแบบไซฟอนไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามนะ แต่มันเป็นศาสตร์ในการดึงศักยภาพของกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุด เมื่อน้ำในโถล่างโดนความร้อนจนเดือด มันจะเกิดแรงดันจนน้ำทั้งหมดพุ่งขึ้นไปยังโถบนที่มีผงกาแฟรออยู่
ค่ะ
จากนั้นบาริสต้าจะใช้ไม้พายคนเบาๆ เพื่อให้กาแฟสกัดรสชาติออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ พอเขาดับตะเกียง อุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็วจะสร้างสุญญากาศ ดึงน้ำกาแฟที่สกัดแล้ว ไหลกลับลงมายังโถล่าง ผ่านตัวกรองทิ้งกากกาแฟไว้ด้านบน
หูฟังดูแล้วไม่ใช่แค่การชงกาแฟเลยนะคะ มันเหมือนการแสดงเล็กๆ ที่ค่อยๆ สร้างความคาดหวังให้เราก่อนจะได้จิบจริง ๆ ซึ่งพอได้จิบแล้วเนี่ย รสชาติที่ได้มันสมกับการรอคอยและเรื่องราวทั้งหมดนั้นเลยไหมคะ
จากคำบอกเล่าแล้วก็รีวิวของผู้ที่เคยดื่มนะครับ ส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สัมผัสแรกที่ได้คือความคลีน
คลีน
ครับ ความสะอาดหมดจดอย่างน่าประหลาดใจ มันแทบจะไม่มีรสฝาดเฝื่อน หรือความขมไหม้ติดปลายลิ้นเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากการที่เอนไซม์ในท้องช้าง เข้าไปย่อยสลายโปรตีนตัวการแห่งความขมนั่นเอง
แล้วหลังจากความรู้สึกสะอาดนั่นล่ะคะ มีรสชาติอะไรตามมาบ้าง
หลังจากนั้นกลิ่นอายที่ซับซ้อนที่ได้มาจากการหมักบ่มกับพืชพันธุ์ต่างๆ ก็จะค่อยๆ ปรากฏตัวออกมา หลายคนบอกว่าได้กลิ่นจางๆ ของดาร์กช็อกโกแลต มอลต์ คาราเมล บางครั้งก็มีกลิ่นคล้ายดอกไม้ป่าหรือเครื่องเทศอ่อนๆ ผสมอยู่ด้วย
อืม
เป็นรสชาติที่นุ่มนวล กลมกล่อม และจะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของกาแฟที่ลดลง เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผู้ดื่มลืมไปเลยว่าจุดเริ่มต้นของมันเคยมาจากที่ใด
น่าทึ่งมาก เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราได้บ้างคะ รู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าแค่เรื่องของกาแฟที่แพงที่สุดในโลกนะ
ผมว่ามันสอนให้เราเห็นว่า คุณค่าคือสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้กำหนดและสร้างขึ้นมา เราสามารถมองกองมูลช้าง เป็นเพียงของเสียที่น่ารังเกียจ หรือเราจะมองมันผ่านแว่นตาความรู้และวิทยาศาสตร์ จนเห็นว่ามันคือทรัพยากรที่สามารถนำมาสร้างสิ่งล้ำค่าได้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มเลยครับ
จริงด้วยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมูลให้กลายเป็นมูลค่าอย่างแท้จริงเลยนะ เป็นการนำเอาเอกลักษณ์ของที่นี่ ซึ่งก็คือช้างไทย มาผสมผสานกับความรู้ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกที่ไม่ได้ขายแค่รสชาติ แต่ขายเรื่องราว วัฒนธรรม แล้วก็ปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ใช่ครับ รสชาติของมันอาจจะเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะ บางคนอาจจะหลงรัก บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้มค่า แต่สิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือ Black Ivory Coffee ได้เปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อสิ่งต่างๆ ไปตลอดกาล มันทำให้เราเห็นว่าบางครั้งคุณค่าที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่วัตถุตั้งต้น แต่อยู่ที่กระบวนการ ความคิด และเรื่องราวที่มนุษย์ร้อยเรียงขึ้นมาให้กับสิ่งนั้น
มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนสิ่งต่างๆ รอบตัวเลยนะคะ บางทีสิ่งที่เราเคยมองข้ามหรือคิดว่าไร้ค่าที่สุด อาจจะมีศักยภาพหรือมุมมองที่เราไม่เคยได้เห็นซ่อนอยู่ก็เป็นได้
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ